ชัวร์ โอเคครับ
โนอะไรแต่ที่เอาให้เขาอยู่
นี่ครับ
เออ
นี่ใบนี้เอาไว้นี่เป็นเรื่อง
เดี๋ยวผมจัดการเอง ครับโอเคเรียบร้อย
ครบยัง โอเค เดี๋ยวมาเชิญท้ายรถ
ครับ
ทั้งหมดกี่เม็ดเนี่ย
7 เม็ดครับ7 เม็ดครับพี่ ผมขอ ไม่มีครับไม่มี
ไปดูให้เลย
ผมทำงานดีผมพอเราไม่ดี
อายุ 45 ปีเมื่อกี้ตำรวจทางหลวงเขาเรียกรถ สาธารณะกรุงเทพกระบี่นะครับซึ่งเราเป็นพนักงานประจำรถ
พนักงานครับผม
และทีนี้ตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจเจอยาเสพติดที่ไหน
ในกระเป๋าผม
ในกระเป๋าเอียงด้านขวาครับไหมกี่เม็ด9 เม็ด9 เม็ดเดี๋ยวผมไปดูอีกทีมีความผิดตามกฎหมายนะครอบครองยาเสพติดให้โทษโดยผิดกฎหมายเมทแอมเฟตามีน 2เสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่ 1 หรือเมทแอม เฟตามีนโดยผิดกฎหมายเบื้องต้น2ข้อหานี้นะรับสารภาพตามนี้ไหมครับ โอเคเดี๋ยวไปทำบันทึกจับกุมที่หน่วยบริการประชาชนตำรวจทางหลวงท่าโรงช้าง